สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้ยายโสก็มาเข้าสวนเนาะจ้ะ ว่าสิมาตัดเอาตองกล้วยจ้ะ ตัดใบตองกล้วยมาชมสวนจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงแฮง ตึงลมพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้กำลังจะเป็นหน่วย กำลังจะใหญ่ ตัดตองกล้วยไปหยังวะติ ไปหมกอันนั้น หมกหมูสามชั้นใส่อันหยวกกล้วย ยายโสคิดอยากซั่นเด้ว่า อู้ บักเขือกำลังใหญ่จ้ะ 2-3 มื้อก็ได้ซุปแล้วตัวนี้ มะเขือยาว โอ้ย ว่าสิมาเก็บอันดอกลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย นะ หล่นถิ่มเบิด เน่าหมดเลย ได้อยู่ตัวนี้ดอกหนึ่งนี่ เอาไปลวกซั่นเด้ อู้ย เมื่อวานนี่หล่นหลาย ยายโสบ่ได้มาส่องเบิ่ง เมื่อวานนี่เพิ่นหล่นหลายหลาย นี่จะนั่ง นี่นางกำลังสิใหญ่จ้ะ มันกำลังสิเท้าเขี้ย เอาบักเขียบ มะเขียบ มะเขียบ โอ้ย บักเขียบกำลังสิตาตี สองหน่วย มีสองหน่วยกำลังตาตี ดอกแคหาปลามานึ่งใส่ กำลังอ้วรัวเลยจ้ะ ฝนตกจังซี่ก็ไคแน่เนาะ ดินซุ่มดินอันนั่นแน่ ผักก็สิบ่เหี่ยวบ่หยังแน่ เอ้ย ต้องไปหมกอันนั้น หมกหมูสามชั้น เอาอีตู่ไปพร้อมรถจ้ะ จะค่อยไปได้ไม่เก็บอีก อีตู่ อีตู่จ้ะ กะเพรางามซะแท้ก็บ่อยากอันผัดกะเพราเด้จ้ะพี่น้อง เวลาอันบ่มีอยากอยากจ้ะ ทำนี่ก็พอละ หอมจักหน่อยก่อน โอ้ย ลมพัด ลมพัดอันนั้นเพิ่นเมื่อวานนี่ ลมพัด ใบหอมหักเบิดจ้ะ ขี้คร้านลงมาอีกมื้อแลง พูดอะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย อันต้มหน่อไม้ไว้บัดนี้ฝนบัดตกลิ้นบัดฝนบัดตกห้ำหัวบัดทีนี้ยายสุก็ ปิดไว้แล้ว พอดียายสุก็ไปสวนมานะจ๊ะก็ได้นี่แหละจ้ะ ได้ไปตองกับผักแหน่น้อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็พอดีลูกเอาอันนี้มาให้ยามมื้อเช้าเขาเจ้ามาขายปลานิล เขาเจ้ามาขายปลานิลสดๆว่าซั่นว่า ปลานิลตัวหนึ่งกับบักหุ่งหน่วยหนึ่งบักหุ่งน้อยหน่วยหนึ่งกับตะไคร้กับต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องต้มหน่อไม้ไล่จ้ะ ลูกเอามาส่งเนาะ ไอ้อิหยังแกว่าเพิ่นมาขายบักถั่วโอ้ยขายบักถั่วก็บ่เอิ้นแน่เนาะ ปลูกเอาเองบ่ ไอ้แลนก็เอิ้นใส่ในมีหยังมาขายแน่
มีแต่บักทั่วไหมครับ
ถั่วกำเท่าไหร่ล่ะ
10 บาทครับ
กำละ10 บาทปลูกเองงั้นบ่นี่
ครับปลูกเองไง
อันบอกอันอีหยังก็ล่ะ มันบ่ค่อยได้ออกมาได้อาหารไว้ตึงๆให้แน่น่ะจัก2 กำ เอารถเพิ่นน่ะ2 กำก็พอละ จ้ะ ถั่วกำละ10 บาท
มัน
เออ
มันอยากเบิดแล้วแม่
เออหั่นล่ะมันยังค่อยแซ่บอยู่บ้านไหนเลยนี่
ผมก็อยู่ทุ่งนานี่ไหมครับผมก็อยู่นี่
โอ้จ้ะ10 บาทเนาะเป็น20ค่ะ จังว่าอันบอกพ่อใหญ่ว่าควักให้ในเด้อสนอกอันเพิ่นมาขายของสนอกว่าหั่นน่ะนั่งตรงมงอยู่ มีแต่บักทั่วแม่นบ่ เออไปหลังจากไปเอาตองมาแล้วเนาะยายสุกเอามาตากแกพี่น้องตอนนี้สีมาหมกเมนูหมูสามชั้นเนาะจ้ะหมูสามชั้นใส่หยวกกล้วยเด้อจ้ะน้องเคยกินบ่เนาะเนาะอันนี้ยายสุหั่นหมูสามชั้นแล้วเนาะจ้ะใส่ผักอีตูใส่หอม ที่ไปเก็บมาจากสวนนั่นแหละจ้ะแล้วก็บักพริกหน่วยหรือว่าลูกโดดเนาะ อันนี้สิตำตะไคร้หอมแดงแล้วก็เกลือแล้วก็พริกใส่จ้ะที่ยายสูปาดแช่น้ำแล้วเนาะ สิมาหมกจ้ะ บ่รู้ว่าเมนูนี้พี่น้องเคยกินบ่เนาะเนาะ ตำเครื่องก่อนจ้ะ นี่ละจ้ะตำพอหยาบๆนี่เนาะก็แหลกแน่บ่แหลกแน่จ้ะ ใส่หมูสามชั้นของเฮา หยวกกล้วยเฮามาตำมายั่วๆจักหน่อยจ้ะให้เพิ่นแตกออกจากกันจักหน่อยเนาะ เต็มครกพอดีจ้ะพี่น้องยายโสก็สิตำจังซี่เลยเด้อจ้ะเดี๋ยวยายโสขออนุญาตตำก่อนเด้อจ้ะตำประมาณนี้เลยจ้ะ เพิ่นจะค่อยสิเข้าพริกเข้าเกียเนาะนี่ก็เทใส่เลยจ้ะ ผงนัวใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ น้ำปลาใส่จ้ะ ปรุงคือเฮาหมกอีหยังทั่วไปเลยจ้ะ น้ำปลาใส่จ้ะ ยายโสก็สิเอาเกลือใส่อีกเนาะ ยายโสก็สิคนเนาะจ้ะพี่น้อง คนหมูสามชั้นคนเครื่องให้เพิ่นเข้ากันจ้ะ คนหยวก จ้ะพอแต่เฮาคนแล้วเราเฮาก็จัดการหมกเลยจ้ะพี่น้องบัด หมกเลยจ้ามักหมกน้อยหมกใหญ่ก็เฮ็ดเอาเนาะจ้ะ หมกแบบบ้านๆเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง
Ska du prata för dig själv?
นายแท้เรียบร้อย จ้ะ มักหมกน้อยหมกใหญ่ก็เสียบ อันห่อเอาเนาะจ้ะเนาะยายโสก็สิเฮ็ดหมกส่ำนี้จ้า จ้ะ หมกพอดีกินเบิดเนาะ อันนี้ยายโสก็หมกเรียบร้อยแล้วนะจ้ะยายโสบ่มีซึ่งเนาะจ้ะก็เลยนึ่งใส่หวดนึ่งใส่หวดเฮาธรรมดาใส่หม้อนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ได้6-7หมกพอดีจ้ะ ตอนนี้เราก็มาเปิดเบิ่งหมกหยวกกล้วยของเฮานะจ๊ะ ยายโสเอาผ้าปกด้วยจ้ะจะค่อยเพิ่นจะค่อยหอมดีเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนจ้ะ คือสิเปิดเบิ่งหมกก็อยู่ข้างหัวเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเสียวบ่จ้ะเพราะว่าอันยายโสอันตั้งไว้นี่เนาะก็เลยเปิดอยู่กับนี่จ้ะ เปิดซิมกันเด้อ หมูสามชั้นใส่หยวกป๊าด หอมห่วยห่วยด้วยจ้ะ เป็นอันว่าสุกแล้วจ้า เดี๋ยวยายโสสินึ่งข้าวต่อเลยจ้ะ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุก เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตามชีวิตบ้านๆของยายโสด้วยจ้ะเด้อ เมียฝรั่งบ้านนอกเมียฝรั่งบ้านๆจ้ะขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า